สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำ combo woosa Awake สำหรับฟาร์มไกฟินใต้ดิน woosa Awake จะมีระยะ skill ที่กว้างและไกล รวมถึง damage ต่อ skill ที่แรงมาก แต่ก็แลกมาด้วยแอนิเมชันที่ช้าและระยะเวลาออก damage ที่นาน การทำ combo จึงต้องอาศัยความชำนาญของจังหวะ skill และความแม่นยำในการหลบหลีก damage ของศัตรูสูงมาก และต้องมีความเข้าใจ mechanic ของ monster ประเภทนั้นๆด้วย โดยคลิปนี้จะเน้นไปที่มอนไกฟินชั้นใต้ดินอย่างเดียวนะครับ และนี่คือของสวมใส่และสถานะตัวละครที่ผมกดน้ำยาที่ใช้ artifact และมณีต่างๆ และนี่เป็น add-on ที่ใช้ในคลิปนี้ครับ เรามาดูวิธีการใช้งาน combo นี้กันครับ ผมจะแยกออกเป็นทั้งหมด 5 ส่วนง่ายๆ ในส่วนที่ 1 เราจะใช้ skill Shift F ในการปลุก monster ไกฟินให้ตื่น หลังจากนั้นให้เรากด skill ลงคลิกซ้ายเพื่อรับ buff จาก skill ต่อมาครับในส่วนที่ 2 จะมีทั้งหมด 4 skill โดยการกด Shift คลิกขวาและกดคลิกขวาค้าง ทั้ง 4 skill จะทำงานอย่างต่อเนื่อง ต่อมานำส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 มาต่อกันครับ เมื่อจบในส่วนที่ 2 ให้เราต่อส่วนที่ 3 ด้วย skill Shift คลิกซ้าย ในส่วนที่ 1 2 และ 3 จะเป็นการปลุกไกฟินตัวใหญ่ให้ตื่นขึ้น หลังจากที่เราใช้ skill ในส่วนที่ 3 ไกฟินตัวใหญ่จะทำการโจมตีเรา ให้เราใช้ skill ในส่วนที่ 4 หลบการโจมตีและเข้าด้านหลัง monster แบบนี้ครับ จากนั้นใช้ skill ในส่วนที่ 5 โจมตีหลัง monster ด้วยการกด skill WE และ E ค้าง และ skill SE และ E ค้าง จากนั้นเราก็ฝึกซ้อมในการวน combo ทั้ง 5 ส่วนไปเรื่อยๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีเกียร์ประมาณผมก็สามารถเคลียร์ไกฟินด้วย combo นี้ได้เลย หรืออาจจะเร็วกว่าผมด้วยครับ
やっ。はっほはあ。はやほはやはっはっ
ส่วนท่านใดที่มีเกียร์ต่ำกว่านี้ ผมจะ test ด้วยการใช้ AP 280 ในการทำงาน combo นะครับ monster จะไม่ตายภายใน combo เดียว แต่เราจำเป็นต้องใช้ 1-2 skill ในการปิด monster ซึ่งเราจะใช้ skill shift คลิกซ้ายและ skill shift F เป็น skill เสริมในการปิด monster ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานจริงนะครับ monster ไกฟินจะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ ในแต่ละแบบก็จะมีลักษณะของการโจมตีที่ต่างกันไป ให้เราสังเกตการโจมตีของ monster แต่ละแบบให้ดีด้วยนะครับสำหรับ combo Woosa Awake จำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของจังหวะในการเข้าโจมตีไกฟินเป็นอย่างมาก ถ้าเรามีความแม่นยำใน mechanic ของไกฟินในแบบต่างๆ ก็จะสามารถใช้งาน combo ได้อย่างดีมากขึ้น ต่อไปผมจะลดเกียร์ลงมานะครับ จะใช้อาวุธปลุกพลังนาซิลัน AP จะอยู่ที่ 280 สำหรับ AP เท่านี้ในการวน combo เราจำเป็นที่จะต้องใช้ skill เสริมเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1-2 skill ในการเคลียร์ monster